จะเว้าตามข่อยได้ข่อยแจกไปเลยลิปฟินเวอร์เด้อห้ามสีต้องเว้าตามข่อยก็คืออาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเลีย
อาเฮียหลี
ไอ้เหี้ย
อาเฮียหลี
อาหลีเฮีย
อาหลีเฮีย
เอออาเฮียหลีอาหลีเฮียเว้าได้เอาไปเลยลิปฟินเวอร์อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเฮียหลี
<laughs>
อา
อาหลีเฮีย
อาหลีเฮีย
เอาวะเร็วๆ
อาเฮียหลีอาเฮียลูกคอยเบิ่งนี่ก็สิสุดยอดเลย
อ่ะอีกรอบนึงอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อา
อาเฮียหลีอาหลี
อาเฮียหลีว่าจะจับมาลินน้ำข่อยอ่ะม่วนสุดๆเลยนะเนี่ย
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาข่อยต้องควบคุมสตินะเพราะว่าข่อยญาติข่อยเอาลงอะนะ
อาแต่ว่าบ่เล่าจำว่าได้ได้ลิปฟินเวอร์แทงนี่นี่อาเฮียหลี
อาเฮียหลี
อาหลีเฮีย
อาหลีเฮีย
เออเว้าเร็วๆเออ
อาเฮียหลี อาเฮียข่อยมั่นใจว่าข่อยถือแล้วเนี่ย
หมึกหกเลอะมึงมึงโละ
คนสิพาเล่นยังบอกบ่ได้อยู่
หมึกหกเลอะมึง
หกแล้วมึง
เอามันง่ายๆกว่านี้บ่ได้บ่
ดูเจ้าคือประมวลแท้เออ
ระนองระยองยะลา
ละนองระยองระยาเออ
ได้อยู่บ่
ระนองระยองยะยา
สาวดาวเราหลงแล้ว
ระนองระยองยะลา
ละนองระยองระยา
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาเฮีย
ถูกต้อง
เออ
เอาเห็นไหม
โอ้สุดยอดเลยทุกคนเนี่ย
ลิปฟินเวอร์เป็นแบรนด์ของดาวเอง
เอาท่าให้เบิ่งแน่ที่
ใช่เบิงแน่นี่มีกระจกพร้อมข่อยเอากระจก
ไอ้มีมีกระจกพร้อม
มาจ้ามาจ้ามากลาย
มาพร้อมกระจกน้อยๆข่อยบ่พกข่อยพกบานบักใหญ่นั่นนะ
ป้าดโถโถโถ
แต่ให้เบิ่งเด้อเบิ่งท่าแล้วสิเป็นจังได
แต่เบาๆเออเอือดเออแล้วก็แม่มนั่นละมาตั้งแต่หลายงามแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าบ่อยากให้แดงแห้งก็แต่เบาๆเออ
เออ
เฮ้ยปากมาแดงมันมีแห้งยางเด้
แม่ขายขนมเบิดแท้มือนี่ติดเบิดมือได้นี่เอ้ย
อุ้ย อุ้ยไหนไหนไหนเอ่ยหันหันมาเบิ่งหน่อยอุ้ยใครว่าสวยบ้าง
ติดเบิดมือ จะบ่ต้องเติมลิปดูมันอียู่ดนได้เบิดมืออันนี้ไทยนี่ไทยได้เป็นเดือนผู้ใดนี่
สบายด
เดี๋ยวแล้วใส่ลูกสั่งกับพี่ดาว
แม่เขามีตัวแทนอยู่ฝั่งลาวจะอยู่ลาวเขากระทรงแมน
แต่เขาจะเป็นตัวแทนกับเจ้าเลย
เราบ่ต้องขายขนมเราต้องมาขายลิป
ขายไปน้ำกันเลยหิวทั้งขนมหิวทั้งลิบเลยเออ
เออ เออเออเขาจะถามว่าไม่ค่ะปากคืองามเพราะใส่ลิปฟินเวอร์ไว้สิเด้อเออเอาหาหมื่นเลยบ่ต้องทอน
โอเค ว้ายขอบคุณ
หาหมื่นเลย
น้ำตาลแฮปปี้พี่ดาวของเจ้านะเมาขนมแม่เด้อหาสิบพันเด้อนี่เด้อเดี๋ยวใส่ทองให้โอเค
เอ อเออหาสิบพันเด้อ สบายดี
โชคดีเนาะมือนี้เรามาเจอคนดังสั่น
เออโชคดี
อ้าว
ไปทั้งตัวและหัวใจเลย
เออ แถมได้ลิปฟินเวอร์อีกต่างหากเอ้้ยโชคดีค่ะ
แม น ได้ค่ะ
ขอบใจเอ้ย
ขอบใจ
ขอบใจเด้อมันหมานเด้อ
ขอบใจหลายๆขอบใจมันมั
เป็นตาแพงหลายเด้อทุกคน
น เออ
สาวดาวตัวจริงคือเป็นตาแพงแฮงบ่ได้แม่นสิว่าเป็นตาแพงแต่ในคลิปไหนก็คือแบบตัวจริงเป็นตาแพงหนาหักพร้อมบ่ได้ขี้คุยเลย
แมน เออ อืม นะ เอ
กินมาแล้วแม่กินบางนึงนี่
กินข้าวเปียกมาก
กินข้าวเปียกกับลาบง่วงนึง
ย่างมากมองนี้ซ่า
นี่แต่มื้อเช้าจังมากินอยู่นี่อีกเ
เออมื้อเช้าย่างมา
<laughs>
ออ
ใหม่
เดี๋ยวคอยสิมาอีกเยอะ
โอเคไปขายต่อแล้วนะคะ
โชคดีเด้
ขอบใจเด้อโชคดีเด้อเด้อ
อขอบใจ
กอดในจักบาทหนึ่ง
โอ
โอ้
้
ทุกคน
ยโชคดี
<laughs>
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โดยบ๊ายบายแล้วสิเขาไปเบิ่งตัวเอง
เออค่ะเบิ่งได้ประเทศนี้ได้ได้ได้
โอเคบ๊ายบายจ้า
ได้เด้อบ๊ายบายโอ้ยปากงามเลยนี่
โชคดีโชคดี เห็นบอ
แจ่มเลยทุกคนแจ่มเลยนะลิปฟินเวอร์ของพี่ดาว
<laughs> ขอบใจเด้อ
เออขอบใจขอบใจหลายๆ
ขอบใจเด้อเด้อ
ขอบใจ